สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการทหาร อาวุธยุทโธปกรณ์และพาหนะทางทหารรุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ หรือที่เรียกกันว่า Anti-Radiation Missiles รุ่นล่าสุดของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศอย่างมาก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและยุโรป ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์หรือ Anti-Radiation Missile อาร์ม เป็นอาวุธปล่อยอากาศที่ออกแบบมาเพื่อทำลายระบบเรดาร์ของข้าศึก ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกติดตั้งบนเครื่องบินรบ เช่นเครื่องบินขับไล่หรือเครื่องบินรบเฉพาะกิจทำหน้าที่ในการค้นหาและทำลายแหล่งปล่อยสัญญาณเรดาร์ของข้าศึกโดยตรง ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เทคโนโลยีของอาร์มได้พัฒนาไปอีกขั้นโดยมีระบบนำวิถีที่ฉลาดขึ้นความเร็วที่มากขึ้นและระยะยิงที่ไกลขึ้นหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมในปีนี้ก็คือ เอ จี เอ็ม แปดแปด จี เอ เอ อาร์ จี เอ็ม อี อาร์ จากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก เอ จี เอ็ม แปดแปด เอช เอ อาร์ เอ็ม ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เอ จี เอ็ม แปดแปด จี เอ เอ อาร์ จี เอ็ม อี อาร์ มีระยะยิงไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร และสามารถเล็งเป้าหมายได้แม้เป้าหมายจะปิดระบบเรดาร์ของตนเองระบบนำวิถีของมันใช้ทั้ง จี พี เอส Inertial Navigation และ Passive Radar Homing ซึ่งช่วยให้การโจมตีเป้าหมายมีความแม่นยำสูงมาก นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้วรัสเซียก็มีอาร์มรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกันอย่างเช่น Kh สามสิบเอ็ด PD ที่มีความเร็วเหนือเสียงถึงแมค สามจุดห้า และสามารถเจาะทะลุระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ จีนเองก็มีพัฒนาอาร์มของตัวเองอย่างต่อเนื่องโดยรุ่นล่าสุดคือ CM-102 ที่ใช้ระบบ homing ที่สามารถตรวจจับความถี่เรดาร์ได้หลากหลายประเภท ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีเรดาร์ทั้งจากภาคพื้นและทางเรือได้ ประเทศไทยเองก็เริ่มแสดงความสนใจในเทคโนโลยีขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์มากขึ้น โดยเฉพาะในบริบทขององค์การป้องกันภัยทางอากาศและการสนับสนุนภารกิจของเครื่องบินรบ เช่น เจ เอ เอส สามสิบเก้า ไกรเพนที่กองทัพอากาศไทยใช้อยู่ซึ่งสามารถติดตั้งขีปนาวุธชนิดนี้ได้เช่นกัน เรื่องของราคานั้นขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาตั้งแต่ประมาณ ห้า ล้านบาทไปจนถึงกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทต่อหนึ่งลูกขึ้นอยู่กับรุ่นและเทคโนโลยีที่บรรจุอยู่ภายใน ตัวอย่างเช่น เอ จี เอ็ม แปดแปด จี เอ เอ อาร์ จี เอ็ม อี อาร์ มีราคาประมาณ เก้าแสนสามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สามสิบสี่ ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูกส่วน Kh สามสิบเอ็ด PD จากรัสเซียมีราคาต่อหน่วยประมาณ สอง ล้านดอลลาร์หรือประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทไทย แม้ราคาจะค่อนข้างสูงแต่สำหรับประเทศที่ต้องการเสริมความสามารถในการป้องกันตนเองจากการโจมตีทางอากาศ หรือในการปฏิบัติการปราบระบบป้องกันภัยของศัตรูอาร์มถือเป็นอาวุธที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะในยุคสงครามสมัยใหม่ที่มีการใช้ระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความสำคัญของอาร์มยังอยู่ที่การเปิดทางให้กับเครื่องบินรบสามารถโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในแดนศัตรูได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเรดาร์นำวิถีหรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเป็นการเพิ่มโอกาสในการปฏิบัติการให้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้น ในอนาคตคาดว่า อาร์ม จะถูกพัฒนาให้มีระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ในการวิเคราะห์และเลือกเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้อาวุธชนิดนี้ยิ่งมีความน่ากลัวและมีบทบาทสำคัญในสนามรบมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหากคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ เทคโนโลยีการทหารและระบบป้องกันยุคใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Trend ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ